สวัสดีครับผม อีเตอร์โอ๊ตครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ครับศูนย์รวมร้านค้าสินค้าไอทีและ gadget ชั้นนำมากมายเลยที่นี่แต่ว่านอกเหนือจากสินค้าไอทีครับที่เป็นของขึ้นหน้าขึ้นตาของที่นี่เนาะนะครับผมที่นี่ครับคนย่านนี้เขารู้กันดีว่ายังมีร้านอาหารอร่อยอร่อยมากมายอยู่ข้างในนี้เลยทุกคนครับซึ่งวันนี้ผมได้โจทย์ทุกคนครับให้เปลี่ยนที่นี่เป็นเวทียุทธภูมิแข่งกินจุครับทุกคนครับนี่แล้วผมวันนี้ผมชวนพี่ๆในวงการแข่งกินมาด้วยกันถึง2ท่านด้วยกัน โอ้โห มันเบียดคน
เอา
นี่ครับทุกคนครับนี่คือผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสองคนครับผมเป็นรุ่นพี่ในวงการกินจุของผมครับผมฝั่งนี้เลยนี่คุณดูพี่ยงจากช่องนักกล้ามหมื่นแคลครับทุกคนครับเป็นตัวแทนจากฝ่ายชายส่วนด้านนี้ครับทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้ก้อย
โซ้ยแหลก
โซ้ยแหลกราชินีกินจุของประเทศไทย
ใช่
เป็นนักแข่งกินสายผู้หญิงครับทุกคนครับ
อันนี้สายแข่งเลย
สายแข่งเลย
สายแข่งจริงจังเลย
วันนี้ผมชวนอันดับแรกผมชวนพี่ยงมาก่อน
ครับผม
เป็นนักกล้ามนักกีฬากินเยอะอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
แล้วผมคิดว่าจะเอาคู่แข่งไหนมาให้มันดูสูสี ลองสิวันนี้ ลองเอาผู้ชายมาแข่งกินกับผู้หญิงดู
โอแพ้นี่อายเลยนะเนี่ย
คุณคิดว่าคุณสู้เขาได้ไหม
สบายตัวแค่นี้
นี่ อย่างมากข้าวมันไก่ครึ่งห่อ
โอ้ตายครึ่งห่อกินหมดปะเนี่ย
ซาลาเปา2 ลูกจุกแล้ว
จุกแล้ว
ขอบคุณไก่4 ตัว
โอ้สบาย
นี่ครับทุกคนครับพร้อมไหมพร้อมไหมหิวไหม
พร้อมสิหิว
มาอยู่หิวไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคนครับว่าสองคนนี้เราจะแข่งกินอะไรกันแล้วผมและกติกาเป็นไงไปไหมไปไหม
ไป ไปครับผม
เข้าข้างในดีกว่าพี่เย็นๆ
หิวแล้วหิวแล้ว
ไปครับไปฮะเข้าไปดูข้างในครับ มา
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านแรกแล้วผมที่พี่เขาคัดสรรมาให้
คุณบอกว่าร้านอะไรนะร้านปลาเจน
ตอนแรกผมฟังเขาบอกว่าเกี๊ยวปลาเจินผมก็นึกว่าปรอาปานี่วันนี้ร้านค้า3ร้านผมบอกก่อนเป็นร้านค้าอัปเดตใหม่ของทางศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์
อืม อ๋อเป็นร้านใหม่เลย
คุณเดินมาคุณเห็นไหมคุณเห็นร้านอาหารไหม
คือมันมีระหว่างทางแบบเยอะแยะเลยนะ
เต็มเลย
เออ
แล้วก็มีหลากหลายแนวครับไม่ว่าจะเป็น western อีสานอาหารไทยนี่แล้วก็ที่เรายืนอยู่
อืม อืม
ร้านเกี๊ยวปลาเจินครับทุกคนครับ
เกี๊ยวปลาเจิน
ปา
ลองดูเมนูเขาไหม
ได้ได้ได้
ว่าเขามีเมนูแนะนำอะไรให้เราได้กินบ้างแต่ว่าการแข่งขันผม
ปะ
อืม
บอกพี่ๆก่อนคือ
คือเริ่มเลยนะ
เริ่มเลยใช่ไหมโอ้
เริ่มนะ วันนี้คือจบที่3ร้านนี้นะร้านนี้คนจะกินเท่าไหร่ก็ได้ถ้ารู้สึกว่าถูกปากถูกโฉลก
อ่าโอเคโอเค
พี่จะซัดตั้งแต่ร้านนี้เลยก็ได้เพราะว่าเราสุดท้ายเราวัดกันที่น้ำหนัก
อ๋อโอเค
ได้
ใครจะกิน1ชิ้นหรือพี่รู้สึกว่าเอ้ยแล้วผมชอบร้านหน้ามากกว่าพี่ไปซัดเอาร้าน
จัดไป โอเคโอเค
อ๋อโอเค
หน้าก็ได้
ได้คือเราเอาเป็นน้ำหนักรวมทั้งหมด
ถูกต้องครับวันนี้มาดูกันว่าจบ3ร้าน
โอเค
น้ำหนักระหว่างพี่ก้อย นะผมผู้หญิงบางๆแบบนี้กับพี่ยงนักกีฬาแบบนี้ครับผมน้ำหนักใครจะเพิ่มได้มากกว่ากัน
อืม คน
อย่างน่ากินเลยอ่ะ
นี่ ดูเมนูเขาดิ
ไหนปลาก่อนไอ้เหี้ย
ตอนแรกคิดว่าต้องเป็นพวกร้านก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวปลาแน่ๆแต่ว่านี่อ่านชื่อเต็มๆเขาครับเกี๊ยวปลาเจินพะโล้จีน
ในตอนแรกผมคิดว่าอย่างนั้น อืม
อันนี้คือรู้เลยว่าเป็นอาหารแนวนี้แน่นอนแล้วคุณดูเมนูดิอันนี้คือเมนูแบบสไตล์แบบ
อันนี้เป็นจีนยูนาน
นักท่องเที่ยวจีนนะจีนยูนานจะเป็นฝั่งด้านเหนือของไทย
อ่า
เหนือจะเป็นทางยูนาน โอ้โหเย็นจริง
เงิน
เย็นแบบออกจากตู้เย็นเลยอะ
อืม
ดู โอ้พี่ก้อยไปแล้ว
ตุยซี่มากเลยอ่ะ
พี่ก้อยไปแล้วผมลองนี่ฮะตัวนะ
ก็มันก็อร่อยนะ
อืม
เหมือนเป็นพวกไก่ลมควัน
เหมือน เออเหมือนลมควันเหมือนแฮมปะ
แห้งๆแต่มีกลิ่นหอม
ขอชิ้นหนึ่ง
อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยครับทุกคนครับเสิร์ฟเย็นๆโอ้โหน่ากินสัส
อันนี้มันคืออันนี้มันคืออะไรเกี๊ยวทอดเหรอ
น่ากินมากครับทุกคนครับ นี่อันนี้คือเกี๊ยวอะไรครับ ซาลาเปาจิ๋วทอด ซาลาเปาจิ๋วทอดครับทุกคนครับลองฮะนี่
อืม
ดูคัดดูความไหม้
อันนี้ต้องขึ้นกับอะไรอ่ะ ครับ
เฮ้ย อือหือ
ทุกคนเต็มที่ได้เลยนะอันนี้คือร้านแรกครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อกันร้านที่สองร้านที่สองจะเป็นร้านอะไรพี่ฟิว
อืม หึ
ข้าวมันไก่ ร้านที่สองของเราฮะ ทางพี่ๆศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์แนะนำมา
ข้าวมัน ข้าวมันไก่ ไหหนาน
ให้นาน
หวาน
เขาบอกว่าเป็นร้านอัปเดตใหม่ประจำปี
67
2567 ร้านที่2ครับทุกคนครับ
ครับผม
ร้านชื่อว่าไหหนาน
ให้หนา
ตอนแรกเข้าใจว่ามันเกี่ยวกับไหหนานคือไม่ใช่เลยเขาบอกว่าร้านเขาเนี่ยเป็นชื่อร้านว่าไหหนานแล้วก็
แปลว่าอะไรครับ
อาหารเขา
แปลว่าอะไรครับไหหนาน
ไม่ ชื่อร้านเขาครับ
อ๋อชื่อร้าน
ตอบผ่าน นั้นจะไปถามเขาก็เหมือนร้านเมื่อกี้แหละเป็นชื่อร้านครับทุกคนครับแต่ว่าเมนูอาหารเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแนว
อ๋อชื่อร้านอ๋อโอเคชื่อร้านครับ
Asian fusion
อ่า
ก็คือเอาอาหารเอเชียในโซนเอเชียมาทำให้มันดูหรูหราขึ้น
อ๋อ
นี่แล้วคุณดูหน้าตาแต่ละอย่างเขาดิ
น่ากินมาก
นี่อันนี้
น่ากินมาก
ดูดิเขาหยกบะหมี่เขาหยกงี้แล้วก็ตัวเด่นของที่ร้านนี้เลยคือข้าวมันไก่ครับ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่เนี่ยเขาบอกไม่ใช่สูตรของไหหนานไม่ใช่สิงคโปร์ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะคือสูตรของที่ร้านครับทุกคนครับ
อืม
ลองไหมนี่ผมต้องโหต้องพี่ยงอีกแล้วว่ะ ไก่ยังไงก็ต้องพี่ว่ะ
ไม่น่าพลาดเนี่ย
ขอชิมนิดนึง
แค่ชิ้นเดียวพอนะ
เฮ้ยแต่ว่าสไตล์ผมว่าคล้ายๆกับสิงคโปร์นะแบบราดตัวซีอิ๊วมาอย่างเงี้ยนะ
อืมนุ่ม
อกไก่อกไก่เป็นไงอกไก่
นุ่มนุ่ม
นุ่มเหรอ
นุ่ม
ลองได้บ้างได้ไหม เออว่ะฉ่ำๆนะ
จุยซี่
ฉ่ำๆนะ
อร่อยอ่ะอร่อยอร่อย
อร่อย แล้วก็ตัวซอสไม่ใช่ซอสซีอิ๊ว
ไหนจิ้มอ่ะน้ำจิ้ม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่ๆกินกันก่อนแล้วก็มาดูกันร้านสุดท้ายครับทุกคนครับเราให้เวลาครึ่งชั่วโมงนะผมว่าใครจะขึ้นน้ำหนักมากกว่ากันนะผมตอนนี้ปล่อยให้พี่เขา enjoy กับอาหารครับทุกคนครับ
ไปดูกันดีกว่าเนาะ
นี่
เดี๋ยวร้านสุดท้ายจ้า
ไม่คุยอ่ะกินอย่างเดียว
จ้าโอเคเจอกัน
ร้านที่3ครับทุกคนครับร้านนี้ตามที่พี่ๆเขาแจก mission มาก็คือร้านบุฟเฟ่อาหารซีฟู้ด
อเล็กอเล็กซีฟู้ด
ชื่อร้านว่าอเล็กซีฟู้ดครับทุกคนครับราคา399 บาท399 บาทถ้วนกินอาหารทะเลได้ว่ะ
คือมีเวลากิน2 ชั่วโมงด้วยนะ
ปกติพี่ไปกินพวกอาบอบนวดปลากระพงทอดน้ำปลาเท่าไหร่
ไม่ต้องอาบอบนวดก็ได้เอาเป็นบุฟเฟ่ทั่วๆไป
<laughs> อาบอบนวดเท่าไหร่พี่ปลากระพงทอดน้ำปลา
พี่ครับ
นี่
อันนี้399
399กินได้หมดเลย
2 ชั่วโมงอันนั้น1,800พี่อยู่ครบชั่วโมงป่ะ
2 ชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมงครึ่งอ๋อโอเค
อ่ะ 2 ชั่วโมงครึ่ง
อันนั้น2 ชั่วโมงครึ่ง
แล้วไม่อิ่มท้องด้วย
ไม่อิ่มด้วย
โคตรน่ากินเลยอ่ะ
นี่ครับสามารถกินได้หมดเลยมากกว่า50เมนู
สุดยอด
ในราคาจ่าย399 บาท ที่เห็นบนโต๊ะตรงนี้ รวมลามไปถึงตรงนู้นและตรงนี้ ทั้งหมดนี้ครับทุกคนครับคุณจ่ายแค่คนละ399 บาทรวมน้ำ refill อีก49
ใช่บวกเพิ่มน้ำ
โอ้
refill 49 บาท
9 บาท
คุณสามารถกินได้หมดนี้เลยจ่ายจบที่ราคานี้เลยครับทุกคนครับมีที่นี่ก็คืออเร็กซีฟู้ด
ยังไม่เคยเห็นราคาเลยอะ2
2 ชั่วโมง
ชั่วโมงด้วย
กินได้2 ชั่วโมงนะกินได้2 ชั่วโมงนะแต่ว่าวันนี้ครับเพื่อความรวดเร็วแล้วก็เรากินมาแล้วทั้งหมด2ร้านคนละครึ่งชั่วโมง
ได้
หลังจากจบครึ่งชั่วโมง เราจะมาชั่งน้ำหนักกันว่าใครน้ำหนักขึ้นมากกว่ากันแต่ว่าบทลงโทษเราเหมือนเดิมนะ
ได้
ว่าใครน้ำหนักขึ้นน้อยกว่าจ่ายตังค์นะครับจ่ายตังค์นะครับ
ค่ะ
เอาเลยพี่ยงไปแล้วพี่ยงไปแล้ว
กินก่อนเลย
แล้วเมื่อกี้นี้พี่ไปฉี่มาด้วย
เออ
ก็บอกอั้นไว้เป็นแชมป์แต่เป็นนิ้ว
จอมเป็นนิ้ว
แต่เป็นแชมป์ไง
เลือกเอา
นี่แล้วก็ดูเมนูอาหารเขามีมากกว่า50เมนูนะครับ มีกินอะไรได้บ้างมีปลากระพงเท่าที่ผมเห็นนะในราคา399 บาทมีปลากระพง มีกุ้ง มีแซลมอนอย่างนี้มีหอยนางรมอย่างนี้ แล้วก็เขาจะมี เป็นราคาอัปเกรดขึ้นไปด้วยราคาสูงกว่านี้ก็จะเป็นพวกปลาหมึกกุ้งแม่น้ำอะไรมีคุณสามารถสั่งได้เลย
เอาอัปเกรดได้ด้วย
อัปเกรดได้ด้วยอัปเกรดได้ด้วยนี่ไงดูดิอันนี้อยู่ใน399ครับ
จริงเหรออันนี้นะ
โอ้ ใช่
กุ้งเผา ผ่ามาให้แล้วกินง่ายๆแบบนี้เลย เอาดิเอาดิ นี่
อืม
กุ้งมาอย่างนี้ครับโอ้ยื่นจังเลยไม่มีที่วางนะพี่
หมดแล้วค่ะเกี่ยวกับจ้ะ
นี่อุ้ยไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับพี่4 โมงเราจะจบที่4 โมงครึ่งนะครับ4 โมงครึ่งไม่ว่าจะกินบนโต๊ะจะเหลือเท่าไหร่เราจะชั่งน้ำหนักกันแล้วก็หลังจากนั้นพี่จะมากินต่อก็เรื่องของพี่ครับผมแต่ว่าเราจะจับเวลากันครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้นะครับผมใครกินเยอะกว่าใครน้ำหนักขึ้นมากกว่าถือว่าเป็นฝ่ายชนะครับทุกคนครับ ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยว่ะ ศักดิ์ศรีว่ะโอ้โหดูเจ้ก้อย
กินแต่จาน
เจ้ก้อยโซ้ยแหลกเจ้ก้อยโซ้ยแหลก
ก็กินแต่จานเล็กๆอ่ะกินปลาดิ
ปลาแซลมอนนี่ไงแซลมอนไง
ก็ปลาแล้วเนี่ย
มันนิดเดียว
อ๋อ
อื่นไง
เน้นตัวใหญ่อ้วนน้อย อ้วนน้อยตัวใหญ่ เมื่อกี้นี้ระหว่างพักเราแอบชั่งน้ำหนักกันคร่าวๆ ตอนนี้เหมือนพี่ยงจะนำเจ๊ก้อยอยู่นิดๆนำอยู่นิดๆครับตอนนี้เจ๊ก้อยกำลังตามอยู่ แต่อันนี้เราใช้กติกาแบบแข่งจริงเลยนะแข่งขันจริงเลยนะเพราะปกติเนี่ย มันจะมีอาหารอาจจะประเภทเดียวหรือว่าแข่งกินจำกัดเวลาแล้วก็ ให้กินอาหารเหมือนกันคนละจานจานต่อจานแล้วนับจานแต่อันนี้คือเราไม่สนครับว่าคุณจะกินอะไรก็แล้วแต่คุณตัดสินใจเลยอาจจะกินของที่หนักอาจจะกินของที่ชอบแต่ว่าขอสุดท้ายขอให้น้ำหนักตัวเพิ่มเยอะที่สุดครับ